สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้มาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับเรื่องเหรียญนะครับ วันนี้ก็ได้นำเหรียญนะครับที่เป็นเหรียญต่อเนื่องกันนะครับ กับคลิปที่ผ่านมาคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือเหรียญต่อมาจากเหรียญช้าง เมืองไทยนั่นแหละครับด้านหน้าเป็นรูปช้างด้านหลังเป็นเมืองไทยนะครับ นี่เป็นเหรียญได้นำเหรียญ ดอกบัว แล้วก็ด้านหลังเป็นเมืองไทยนะครับ ที่มีคำว่าเมืองไทย เป็นเหรียญในสมัยรัชกาลที่3นะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ช้างเมืองไทยแล้วก็ดอกบัวเมืองไทยนะครับ สมัยรัชกาลที่3นะครับซึ่งเป็นเหรียญตัวอย่างนะครับ ที่ ได้ จัดทำขึ้นนะครับ แต่ว่าไม่ได้สั่งทำมาใช้นะครับ แต่ว่าทำเพียงแค่ว่าได้ ตามที่เล่ามาในคลิปก่อนก็คือ ในปีพ.ศ. 2378นั่นนะครับพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริที่จะทดลองใช้นะครับเหรียญกษาปณ์แทนเงินตราปีกนะครับ จึงโปรดเกล้าให้สมเด็จพระยา บรมมหาประยูรวงศ์นะครับดิศบุญนาคนะครับ เสนาบดีกรมพระคลังนะครับ เป็นผู้ดำเนินการครั้งนั้นได้ว่าจ้างให้นายอันเดอร์นะครับชาว สยามมักเรียกว่านายหันแตรนะครับ ซึ่งมีกิจการค้าที่พระนครธุระจัดหานะครับนายฮันเตอร์ได้ติดต่อไปยังโรงกษาปณ์เมือง กัลกัตตาประเทศอินเดียนะครับ ซึ่งขณะนั้นอยู่ในอาณัติของอังกฤษนั่นแหละครับ ให้ผลิตเหรียญตัวอย่างขึ้นจำนวนหนึ่ง เพื่อนำกลับมาขึ้นทูลเกล้าให้ทอดพระเนตรนะครับแต่ว่าท่าน พ่อหลวงท่านทรง ไม่ชอบนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำเหรียญออกมาเป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับ ก็เลยเป็นเพียงเหรียญตัวอย่างนะครับ อย่างละ5เหรียญนะครับ มีรูปด้านหน้าช้างเมืองไทยแล้วก็ดอกบัวเมืองไทยนะครับ อย่างละ500นะครับ ซึ่งจะมีเป็นเหรียญทองแดงนะครับ แล้วก็ทองแดงกระไหลทอง แล้วก็เหรียญเงินนะครับสามแบบ นะครับ เหรียญ เมืองช้างเมืองไทยนั้นจะมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 23 มิลลิเมตรนะครับ แต่เหรียญดอกบัวเมืองไทยนั้นจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 22 มิลลิเมตรนะครับ เล็กกว่าเหรียญช้างเมืองไทยนะครับสำหรับเหรียญดอกบัวเมืองไทยนี้นะครับ นี่เป็นเหรียญทองแดงนะครับทองแดง สำหรับเหรียญนี้นะครับจำนวนการผลิตอยู่ที่ 500 เหรียญนะครับ รวมๆกันนั่นแหละทั้ง 3 เหรียญนะครับ ทั้งเงินทั้งทองแดงนะจะอยู่ 500 เหรียญแล้วก็เหรียญช้างเมืองไทยก็ทั้ง 3 เหรียญก็รวมกันก็อยู่อัตราการผลิตก็คงจะอยู่ที่ 500 เหรียญนั่นแหละครับก็เป็นเหรียญตัวอย่างที่ทำมาให้ พระเจ้าอยู่หัวได้ชม ว่าจะพอใจสั่งทำไหมอะไรประมาณนั้นเฉยๆนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ แล้วก็ปัจจุบันนะครับพบเหรียญกษาปณ์รุ่นดังกล่าวที่ทำจากทองแดงกระไหลเงินนะครับ ทองแดงกระไหลทองและเงินนะครับ โดยบางเหรียญด้านหลังนั้นจะเป็นภาษามาลายูนะครับ ทั้งหมด ถือเป็นเหรียญตัวอย่างแบบพิเศษที่หาชมได้ยากนะครับ ช่วงหลังๆนี้เห็นแต่ เหรียญด้านหน้าเป็นดอกบัวแล้วก็ด้านหลังเป็นภาษามาลายูนะครับซึ่งทั้งหมดนั้นเป็นเหรียญตัวอย่างนะครับที่ทำมานะครับ แต่ว่าไม่ได้ทำออกเป็นเหรียญหมุนเวียนเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนนะครับ ก็เลยหาชมได้ยากนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ด้านหลังด้านเนี่ยเป็นรูปดอกบัวนะครับด้านหน้าเป็นรูปดอกบัวนะครับ แล้วก็รอสอนะครับ1197นะครับที่เขียนไว้นะครับ หรือในพศก็จะเป็น 2378นะครับปีพศ2378นะครับ แต่ว่าจศนั้น ราวปีครั้งก่อนนั้นรัชกาลที่3จะใช้คำว่าจศนะครับ ก็คือ1197นะครับที่เขียนไว้ด้านหน้าเหรียญนั่นแหละครับ นี่ครับเป็นเหรียญตัวอย่างดอกบัวเมืองไทยแล้วก็ช้างเมืองไทยนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญตัวอย่างที่ทำขึ้นในรัชกาลที่3นะครับ ซึ่งนายฮันเตอร์นะครับ ได้ ไปให้โรงกษาปณ์ที่อินเดียนะทำเป็นเหรียญตัวอย่างมาให้หลวงรัชกาลที่3ชมนะครับว่าจะใช้เป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนหรือเปล่านะครับแต่ก็ไม่ได้ใช้นะครับก็คือเป็นเหรียญตัวอย่างเฉยๆนะครับสำหรับเหรียญดอกบัวเมืองไทยนะครับด้านหน้าเป็นดอกบัวด้านหลังเป็นเมืองไทยแล้วก็มีรูปดาว2จุดนะครับ ก็ทำมาพร้อมกันกับเหรียญช้างครับเหรียญช้างเมืองไทยนั่นนะครับ มาให้เลือกนะครับนี่ครับ สำหรับเหรียญช้างเมืองไทยนะครับ ที่ทำขึ้นเป็นเหรียญทองแดง แล้วก็มีทองแดงกระไหลเงิน ทองแดงกระไหลทองนะครับ นี่เป็นเหรียญทองแดงนะครับ เหรียญช้างเมืองไทย และก็เหรียญดอกบัวเมืองไทยนะครับ ที่เป็นเหรียญตัวอย่าง การจัดทำมาในครั้งนั้นนะครับ สำหรับราคาประเมินตามหนังสือนะครับ อ้างอิงตามหนังสือก็ราคาสูงอยู่นะครับ200,000 กว่านะครับสำหรับเหรียญดอกบัวเมืองไทยนะครับเหรียญ UNC นี่จะอยู่ถึง 220,000เลยนะครับ ถ้าเป็นเหรียญช้างเมืองไทยก็อยู่ที่ 250,000เลยนะครับ สำหรับราคาประเมินนะครับ นั่นคือราคาประเมินนะครับ แต่ก็คงหายากมากๆนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม